วันนี้มีนักบวช รุ่นจิ๋วๆมาเยอะเลย ดี วันนี้มีคอร์ส ของ ที่ใช้ภาษาอังกฤษ คนต่างประเทศ แล้วก็มี คนไทยด้วยใช่ไหม มีกลุ่มโรงเรียนรุ่งอรุณ มีรถตู้อีกหลายจังหวัด หลวงพ่อนึกว่าวันนี้จะชุลมุนนะ ครับดูเรียบร้อย ใจที่สงบใจที่ รู้เนื้อรู้ตัว อย่างที่พวกเราเป็นเนี่ย มันเป็นใจที่พร้อมสำหรับการรองรับธรรมะ ใจที่กระโดดโลดเต้นฟุ้งซ่าน รองรับธรรมะไม่ได้ ธรรมะเป็นของสะอาดเป็นของประณีตใจเราสกปรกใจเราวุ่นวาย ใจเรารับธรรมะไม่ได้ ธรรมะเป็นของมีคุณค่าที่สุดนะ เมื่อก่อนหลวงพ่อก็เป็นชาวโลกอย่างที่พวกเราเป็น มีทุกอย่าง ที่คนในโลกเขาต้องการ แต่พอมา ศึกษาธรรมะแล้วนะ ไอ้ของดีในโลกนะมันจืดชืดไปหมด โลกมันจืด ใจมันค่อยห่างโลกออกไปห่างโลกออกไปมันมีความสงบมีความสันติ สิ่งที่เราได้มาจากการปฏิบัติธรรมเนี่ยคือสันติสุข มีความสุขที่มหาศาล เกิดจากความสงบของใจ ใจของคนในโลกเนี่ยไม่เคยสงบเลย เพราะมันถูกความอยากบีบคั้นตลอดเวลา เดี๋ยวอยากดูเดี๋ยวอยากฟัง อยากดมกลิ่นอยากลิ้มรสอยากรู้สัมผัสทางกาย อยากได้เรื่องราวทางใจที่คิดนึกปรุงแต่งไป หรือแต่งอารมณ์ทางใจให้สงบให้สบาย ในโลกมันมีแต่ความหิวมีแต่ความอยาก แล้วใจที่ตกอยู่ใต้อำนาจของความหิวโหย มันไม่มีความสุขใจของเราหิวนะหิวอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวอยากดูรูปอยากได้ยินเสียงอยากได้กลิ่นอยากได้รสอยากได้โผฏฐัพพะคือสิ่งที่สัมผัสกาย อยากได้ความรู้สึกทางใจ ยุงตัวนี้กัดเจ็บหน้าดู ไม่ไปกัดลูกศิษย์นะเยอะนะ มันกัดแต่หลวงพ่อ <laughs> นั่งคนเดียว เนี่ยเราหัวเราะสังเกตไหมเวลาหัวเราะนะใจเราเหมือนดอกไม้บาน แต่ว่าเราไม่เห็นใจเราเปลี่ยนแปลงแล้วเราไม่เห็น อันนั้นก็คือลักษณะของคนซึ่งไม่ได้ภาวนา คนที่ภาวนาเนี่ยต่างกับคนที่ไม่ได้ภาวนานิดเดียวเองอะ คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับใจตัวเองเรามองเห็นได้ อย่างเราขำนะใจเราเบิกบานเราเห็นในใจมันเหมือนดอกไม้บานเห็นไหม เห็น พอเรารู้ทันมันก็ผุบหายไป ที่บานบานก็หายไป เราจะเห็นใน ความรู้สึกทุกอย่างเกิดแล้วดับ คนภาวนากับคนไม่ได้ภาวนาต่างกันนิดเดียวคือเรามีสติ ไม่ใช่มีอะไรที่พิเศษพิสดาร มากกว่าคนปกตินะ จิตใจของเราก็ปล่อยให้มันเป็นปกติ จิตใจที่เป็นปกติก็คือ เดี๋ยวอยากดูเดี๋ยวอยากฟังเดี๋ยวอยากดมกลิ่นอยากลิ้มรสอยากรู้สัมผัสทางกาย อยากรู้เรื่องราวทางใจมีความอยากเกิดขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องไปห้ามมัน แต่ว่ามีสติรู้ทัน จิตมันอยากดูถ้ารู้ไม่ทันจิตมันจะไปเกิดที่ตามันจะไปดู เราจะหลงไปดู จิตมันอยากฟังเสียงถ้าเราไม่มีสติรู้ทันนะ จิตมันจะไปเกิดที่หูไปฟังเสียงมันลืมตัวเอง มีกายลืมกายมีใจลืมใจ มันจะไปรู้อะไรมันจะไปรู้รูปไปรู้เสียงไปรู้กลิ่นไปรู้รส ไปรู้สิ่งที่สัมผัสร่างกายไปรู้เรื่องราวที่ใจรับรู้ เนี่ยมันไม่มีสติมันจะไปรู้อย่างนั้นคนไม่ภาวนามันจะไปรู้แบบนั้น ของเราตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์มันเกิดอยากขึ้นมา มันอยากดูรูปอยากฟังเสียง คล้ายๆมีสิ่งมายั่ว ทางตารู้สึกอะไรมีอะไรไหวๆอยู่ทางหางตาเราเนี่ย ใจมันอยากดู มันรู้ว่าอยากดูนะหันไปดูเนี่ยจะดูด้วยใจที่ไม่ได้มีความอยากครอบงำส่วนใหญ่ไม่งั้นนะพอมีอะไรไหวๆขึ้นมาอยากดูหันไปดู ขณะที่ไปดูนะมีกายลืมกายมีใจลืมใจ เนี่ยคนไม่ได้ปฏิบัติอย่างเงี้ยมีกายก็ลืมกายมีใจก็ลืมใจ นักปฏิบัตินะมีกายรู้สึกกายมีใจรู้สึกใจแค่รู้สึกนะไม่ใช่บังคับกายไม่ใช่บังคับใจ แค่รู้สึกเท่านั้นเอง อย่างใจเรามีความเบิกบานเกิดขึ้นเรารู้ว่าใจมันเบิกบานมองเห็นมีสภาวะเบิกบาน เวลาหดหู่รู้จักไหมหดหู่มันหดจริงๆนะ เนี่ยใจมันหดหู่ คนในโลกมันก็หดหู่นะ นี่เรานักปฏิบัติก็หดหู่ได้ไม่ใช่ว่าไม่ได้ไม่ใช่ผิดธรรมชาติ เราไม่ใช่พระอรหันต์จะได้ไม่มีกิเลสมายั่วใจให้ เสียหาย เรายังมีกิเลสอยู่ งั้นใจเราดีบ้างเลวบ้างนะสุขบ้างทุกข์บ้างดีบ้างเลวบ้างเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนคนธรรมดา อย่าพยายามวาดภาพนักปฏิบัติ ว่าไม่ใช่คนธรรมดา อย่าไปนึกว่านักปฏิบัติผิดธรรมดา ที่จริงแล้วนักปฏิบัตินะยิ่งปฏิบัติดีเท่าไหร่ยิ่งธรรมดามากเท่านั้น คนที่ผิดธรรมดาคือคนในโลกนั่นแหละมันถูกกิเลสลากเข้าไปมันผิดธรรมดาแล้ว ใจเราจะค่อยๆฝึกนะจนมันเป็นธรรมดา รู้จักคำว่าธรรมดาไหม ธรรมะ ใจมันเป็นธรรมะขึ้นมา อยู่กับธรรมดา สุขทุกข์ดีชั่วเกิดขึ้นมีสติรู้ ใจไม่กระเพื่อมหวั่นไหวกระเพื่อมหวั่นไหวยังไง มีความสุขก็กระเพื่อมหวั่นไหวพอใจ มีความทุกข์ก็กระเพื่อมหวั่นไหวไม่พอใจ เกิดกุศลขึ้นมาถ้าเป็นคนดีเป็นนักปฏิบัติเกิดกุศลขึ้นมาพอใจ เกิดอกุศลไม่พอใจ ถ้าเป็นคนชั่วบางคนเกิดอกุศลแล้วพอใจก็มีนะ อย่างมันโมโหเคยเจอไหมบางคน มันภูมิใจที่โกรธเก่ง หรือบางคนตัณหาจัดภูมิใจว่าแก่แล้วยังเป็นเฒ่าหัวงูมันภูมิใจได้นะพวกมิจฉาทิฏฐิ ในห้องนี้ก็อาจจะมีนะ ภูมิใจกับกิเลส บางคนภูมิใจ มันไม่ฉลาด เวลาใจเราชอบอันนี้ใจเราเกลียดอันนี้ขึ้นมานะใจมันจะกระเพื่อมหวั่นไหว มันจะเสียสมดุลของมัน เสียสมดุลเพราะชอบบ้างเสียสมดุลเพราะเกลียดบ้างใจจะดิ้น นี่เราจะค่อยๆเรียนรู้ใจของตัวเอง ค่อยๆเรียนรู้ตัวเองไปเรื่อยๆอย่าทำตัวให้ผิดธรรมชาตินักปฏิบัติเกือบร้อยละร้อยปฏิบัติผิด นักปฏิบัตินะเริ่มต้นก็เริ่มบังคับกายแล้วก็บังคับใจ เวลาเดินก็เดินไม่เหมือนมนุษย์ปกติ จิตใจจะทำงานก็บังคับให้มันผิดปกติ เราเคยเดินสมมติว่าขาเราสองข้างมันไม่เท่ากันเดินกระโผลกกระเพลก เราก็เดินกระโผลกกระเพลกไปไม่ต้องยืดขาให้ข้างที่สั้นให้ยาวขึ้นไม่จำเป็น ไม่ต้องเดินสวยไม่ต้องนั่งสวยนะ เดินอย่างปกตินั่งอย่างปกติ แล้วก็มีสติเห็นร่างกายมันเดินมีสติเห็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นแค่นั้นแหละ ที่เราต่างกับคนทั่วไปก็คือมีสติ คนทั่วไป อย่างขับรถอยู่คนมาปาดหน้าโกรธ พอโกรธแล้วทำยังไง โกรธแล้วก็จะไปดูสนใจคนที่ขับรถปาดหน้าเรา ไม่เห็นว่าใจกำลังโกรธ นักปฏิบัติต่างกับเขานิดเดียวโกรธได้นะไม่ใช่ไม่โกรธนะโกรธก็ได้แต่โกรธแล้วเห็นว่าใจกำลังโกรธเนี่ยจุดที่สนใจมันต่างกันมันสนใจที่จะเรียนรู้ตัวเองไม่ใช่สนใจออกไปที่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสภายนอกนะ หรือเรื่องราวที่คิด แต่ว่าอย่างทางใจไปคิดเนี้ย คนทั่วไปไม่จะไปรู้เรื่องที่คิด ส่วนนักปฏิบัติเนี่ยรู้ว่าใจไปคิด นะต่างกันตรงนี้รู้ทันใจตัวเองใจหนีไปคิด รู้ว่าใจหนีไปคิดเนี่ย วิเศษดีมากนะ รู้เรื่องราวที่คิดไม่แปลกหมาก็ทำเป็น หมามันคิดมันก็รู้เรื่องใช่ไหม แมวมันคิดมันก็รู้เรื่องอย่างแมวมันฉลาดนะ มันรู้วิธีที่จะสั่ง ให้เจ้าของมันทำงานให้มัน สั่งมองหน้า มองประตูรู้แล้วมันสั่งให้เปิดประตูเนี่ย หมาแมวก็คิดเป็นนะ ไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไปรู้เรื่องที่คิด แต่ถ้าเรารู้ว่าใจเราคิดเนี่ยรู้กายรู้ใจตัวเองนี่ถึงจะเรียกว่านักปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเราพยายามรู้สึกกายรู้สึกใจตัวเองไม่ใช่บังคับกายไม่ใช่บังคับใจด้วยนะเช่นใจอยากดูไม่ดู ฝืนไว้ไม่ดูอยากฟังไม่ฟัง นอนหลับอยู่นะได้กลิ่นอะไรแปลกๆช่างมันไม่ดมนะ มีความรู้สึกร้อนๆเกิดขึ้น ช่างมันไม่สนใจนะ ไม่รับรู้อารมณ์ภายนอก สุดท้ายไฟไหม้บ้านควันมาแล้วก็ไม่ดมนะ ความร้อนมาก็ไม่สนใจตายตายเปล่าๆนักปฏิบัติเนี่ยมีตาก็ดูมีหูก็ฟังมีใจก็คิด ไม่ได้มีอะไรที่ผิดจากคนธรรมดาสิ่งที่เกินคนธรรมดามาคือมีสติรู้กายรู้ใจตัวเอง อย่างเวลาโกรธขึ้นมาเนี่ย คนที่ไม่ได้ปฏิบัติโกรธขึ้นมา มันจะไปรู้สนใจในสิ่งที่ทำให้โกรธ อย่างหมามาเห่าใส่เราเนี่ยเราโมโหหมา ใจเราจะไปอยู่ที่หมา ถ้าตายตอนนั้นจะเป็นอะไร อาจจะตกนรกเพราะจิตมีโทสะ ส่วนที่หลงไปหลงมาเนี่ยจะไปเป็นเดรัจฉาน งั้นเราพยายามศึกษานะมีสติรู้เท่าทันใจตัวเองบ่อยๆไม่บังคับไม่ฝืนใจแต่มีสติรู้ทัน จิตใจเป็นยังไงรู้นะถ้ารู้จิตใจไม่ได้ก็รู้ร่างกาย ร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกอย่างนี้ก็ใช้ได้ ดูจิตไม่ได้ดูกายกายเป็นบ้านของจิต เราหัดดูกายไปเรื่อยๆวันหนึ่งก็เห็นจิต คล้ายๆเราอยากเจอเจ้าของบ้านแต่หามันไม่เจอเราไปเฝ้าหน้าบ้านมัน เดี๋ยววันหนึ่งมันก็กลับมาบ้านแล้วเราก็จะเจอเจ้าของบ้าน เพราะฉะนั้นเวลาเราดูจิตไม่เห็นนะเรามาดูที่กาย ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็เห็นจิต เฝ้าบ้านไว้เดี๋ยวก็เจอเจ้าของบ้าน งั้นพยายามนะพยายามรู้สึกตัว ศัตรูของการปฏิบัติมีสองอย่าง ศัตรูตัวที่หนึ่งก็คือ ใจลอยไปหลงไปดูหลงไปฟังหลงไปดมกลิ่นหลงไปริมรส หลงไปรู้สัมผัสทางกายหลงไปรู้เรื่องราวทางใจ ไม่รู้อะไรไม่รู้ร่างกายที่กำลังชะเง้อคอไปดู ไม่รู้ร่างกายที่กำลังตะแคงหูไปฟังเนี่ย ไม่รู้ร่างกายนะที่กำลังเคี้ยวแหมอร่อยอร่อย รู้รส เวลารู้รสก็ไม่รู้รสจริงนะ มักจะไปรู้โอ้ยไก่ย่างอร่อยไข่เจียวอร่อยอะไรเงี้ยรู้ออกไปนู่นไกลออกไปอีกชั้นหนึ่ง เวลาใจคิดก็รู้เรื่องราวที่คิด อย่างนั้นธรรมดาใครก็เป็นหมาก็เป็นที่บอก เราต้องเหนือกว่าหมาหน่อยหนึ่งนะ คือมีสติ มีสติอันเดียวนี้แหละศีลสมาธิปัญญาจะค่อยๆเกิดขึ้น อย่างเรามีสติรู้ทันจิตใจของตัวเองเรื่อยๆจิตใจเป็นสุขก็รู้จิตใจเป็นทุกข์ก็รู้ จิตใจอยากดูก็รู้จิตใจอยากฟังก็รู้จิตใจอยากได้กลิ่นอยากได้รสอยากได้สัมผัสทางกายก็รู้ จิตใจอยากจะดัดแปลงใจตัวเองเนี่ยนักปฏิบัติเนี่ย จะดัดแปลงใจตัวเองคนทั่วไปเนี่ยผิดอยู่เรื่องเดียวคือลืมกายลืมใจ นักปฏิบัติผิดสองอย่าง บางคราวก็ลืมกายลืมใจบางคราวก็บังคับกายบังคับใจสิ่งที่ผิดมีสองอันนะผิดมากกว่าคนไม่ปฏิบัติ คนไม่ปฏิบัติมีอย่างเดียวคือมันหลงทั้งวัน เดี๋ยวก็หลงไปดูเดี๋ยวก็หลงไปฟังเดี๋ยวก็หลงไปดมกลิ่นหลงไปลิ้มรสหลงไปรู้สัมผัสทางกายหลงไปคิดนึกทางใจ เมื่อก่อนหลวงพ่อยังไม่บวชนะไปตามศูนย์การค้าอะไรเนี่ยจะเห็นพวกผู้หญิงไปล้อมตู้ขายน้ำหอมอะ ให้เอามาทาที่มือนะก็ดม ไม่ต่างกับหมาดมกลิ่นเลย นะ มันไม่มีสติไม่มีสติพวกเราใครเคยทำไหม ทา ดม ไม่เอาไม่ดีเอาอันใหม่มาทา ทาทับอันเก่าลงไปกลิ่นพิลึกหนักกว่าเก่าอีกนะดม ในขณะที่ดมกลิ่นนะรู้สึกไหม ลืมตัวเอง นะร่างกายกำลังทำท่าน่าเกลียด เนี่ยอันนี้เหม็นนะ เคลิบเคลิ้มเนี่ย ไม่เห็น หรือเห็นคนโทรศัพท์ไหม เดินโทรศัพท์ นะ ทำท่าแปลกๆนะ หลวงพ่อเคยเห็นสาวสวยดูผู้ดีผู้ดี โทรศัพท์ไปแล้วก็เพิ่งกินข้าวมาใหม่ เอานิ้วแกะนะ เนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวมันไม่รู้เลย ไม่รู้สึกน่าเกลียด จิตใจเป็นยังไงไม่รู้เลย ไม่ฉลาด คนเก่งจริงร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจของเราเป็นยังไงรู้สึก เนี่ยที่ต่างกับคนธรรมดาแค่นั้นนะคอยรู้สึกกายคอยรู้สึกใจไป ไม่ใช่บังคับกายบังคับใจนะ นักปฏิบัติเกือบร้อยละร้อย พอบอกให้นั่งสมาธิต้องวางฟอร์มก่อน ความจริงตอนนี้นั่งอยู่แล้ว สมาธิมีไม่มีไม่ได้อยู่ที่ท่านั่ง สมาธิมีไม่มีอยู่ที่จิต จิตตั้งมั่นขึ้นมาก็เรียกว่ามีสมาธิ นี่พอบอกให้นั่งสมาธิต้องขยับตัว นั่งให้เรียบร้อยคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าตรงมากกว่าปกติอีกนะพยายามยืด เนี่ยสักพักเดียวคอเคล็ดหลังเคล็ดแล้วนะ ทำไมต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าความคิดความเชื่อของเราหลอกเรา พอบอกให้ปฏิบัตินะก็เริ่มบังคับร่างกายถัดจากนั้นก็เริ่มบังคับจิตใจ อย่างบอกให้เดินจงกรมเนี่ย จะรีบจ้ำจ้ำจ้ำไปหัวทางจงกรม พอไปถึงแล้วก็เริ่มวางฟอร์มแล้ว บางคนก็เอามือไว้ตรงนี้ บางคนก็ไว้ข้างหลังแล้วแต่ถนัดแล้วแต่สำนักไม่เหมือนกัน บางคนก็มีอย่างหลวงพ่อเคยเจอทำท่านี้เหมือนกับมันจะเดินไปชกใคร นะกำลัง นะ <laughs> มันไม่ได้สำคัญที่กระบวนท่า นะมันสำคัญที่ว่าในขณะนั้นจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวไหม นะจะเดินท่าไหนถ้าเดินด้วยความรู้สึกตัวก็ถูกทั้งหมดเลย จะนั่งท่าไหนถ้านั่งด้วยความรู้สึกตัวก็ถูกทั้งหมดเลยนะ ทีนี้ส่วนใหญ่พอบอกให้ปฏิบัติให้เดินจงกรมก็ต้องวางฟอร์มก่อน พอวางฟอร์มทางร่างกายเรียบร้อยแล้วก็วางฟอร์มทางใจ ทำใจขรึม เนี่ยแล้วก็เริ่มเดินด้วยร่างกายที่ผิดธรรมชาติ เดินด้วยจิตใจที่ผิดธรรมชาติ แล้วมันจะไปเห็นธรรมดาได้ยังไง เพราะมันผิดธรรมดาทั้งกายทั้งใจไปหมดแล้ว งั้นอยากเห็นธรรมดาอยากเข้าใจธรรมะนะ อย่าไปทำตัวเองให้ผิดธรรมชาติธรรมดา มันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้น เช่นร่างกายมันหิวข้าวรู้ว่าหิวข้าว ไม่ต้องวางฟอร์ม หิวก็ทนเอานะ หรือ หิวน้ำมากเลยอยากกินน้ำ อยากหนอ อยากหนอนะกำหนดไปนานเลย หันไปแล้วน้ำอยู่ทางไหนทางนี้ ไตวายซะก่อนยังไม่ทันกินน้ำนะ ทำอะไรอย่ายุ่งวุ่นวายขนาดนั้น ฝึกสติให้เร็วไม่ใช่ฝึกกายฝึกใจให้ช้านะฝึกสติให้เร็วขึ้นเร็วขึ้นไม่ใช่ฝึกร่างกายให้ช้าช้านะ ยิ่งช้ามากเลยอยากจะหยิบน้ำสักแก้วหนึ่งนะขยับเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งแล้วถึงแก้วน้ำแล้วเดี๋ยวคงอีกชั่วโมงหนึ่งถึงจะมาถึงนี่ เนี่ยเคลื่อนไหวแค่รู้สึกเท่านั้นเอง แล้วเราจะเห็นว่าร่างกายที่เคลื่อนไหวเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราหรอก มันเป็นวัตถุมันเป็นก้อนธาตุมันเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเท่านั้นเองมันเคลื่อนไหว เหมือนหุ่นยนต์เคลื่อนไหว ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เห็นแค่นี้แหละ งั้นเวลาจะเดินจงกรมนะเดินจงกรมก็เดินไป ถนัดท่าไหนก็เอาท่านั้นแหละแต่ครูบาอาจารย์ก็ชอบให้เรียบร้อยหน่อยถนัดท่าไหนท่านั้นเดี๋ยวก็จะเออระเหยใจลอยไป งั้นก็อาจจะเดินให้เรียบร้อยกว่าปกติสักหน่อยนึง เดินให้ช้ากว่าปกติสักนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ต้องช้ามากเดินช้ามากเนี่ย1 ก้าวนี่แอบไปคิด20 ครั้งแล้ว นะไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นจุดสำคัญอยู่ที่ว่า ทุกความเคลื่อนไหวของร่างกายทุกความเคลื่อนไหวของจิตใจ มีสติรู้ทัน งั้นอย่าลืมตัวเองแล้วก็อย่าบังคับตัวเองสองอันอย่าลืมตัวเองมีร่างกายแล้วก็ลืมลืมเวลาลืมทำอะไรอยู่ ลืมก็วิ่งไปดูรูปไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสที่กายออกไปหารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เท่านั้นเองเวลาลืมตัว เวลาบังคับตัวเองก็บังคับกายบังคับใจให้มันนิ่งผิดธรรมชาติธรรมดา บังคับแล้วได้อะไรขึ้นมา ได้ความลำบากขึ้นมา การบังคับกายบังคับใจทำตัวเองให้ลำบากนะเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค การที่หลงลืมกายลืมใจตัวเองมัวแต่ดูรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสรู้สัมผัสทางกาย คิดนึกทางใจเพลิดเพลินไป อันนั้นย่อหย่อนไปเป็นกามสุขัลลิกานุโยค วิ่งไปหาแต่กามคุณอารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลาย หรือไปหากามธรรมคือเรื่องราว ที่สนุกสนานเพลิดเพลินในใจใจมันหลงคนในโลกมันหลงอย่างนี้ เรา หลงจิตหลงไปปุ๊บรู้ปั๊บจิตจะตั้งมั่น ก่อนที่มันจะวิ่งไปดูรูปเนี่ยมันอยากดู มันมีความอยากดูแทรกเข้ามา มีสติรู้ว่าอยาก ถ้ามีสติรู้ว่าอยากแล้วเราจะดูโดยไม่ได้อยาก เวลาจะกินข้าวอย่างเงี้ย ความหิวเกิดขึ้นเราจะเกิดความตะกละ ความตะกละไม่ใช่ความหิวสองอันนี้คนละอันกันนึกออกไหม ความหิวกับความตะกละไม่เหมือนกันบางคนอิ่มแล้วยังตะกละเลย หรือความง่วงกับความขี้เกียจเนี่ยไม่เหมือนกัน ง่วงนอนกับขี้เกียจเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ผลก็คือไปนอนทั้งคู่ วันหนึ่งนอนเพราะร่างกายเหนื่อยแล้ว ง่วงอยากนอนต้องการพักอันนี้ไม่ใช่กิเลสนะ แต่ว่าที่ใจมันอยากนอนเนี่ยตัวนี้กิเลส หิวเป็นเรื่องทางร่างกายง่วงเป็นเรื่องทางร่างกาย แต่ความอยากจะไปนอนนะ อยากจะกินอันนี้ความอยากกิเลสคนละส่วนกัน ความรู้สึกของนักปฏิบัติยังมีความต้องการทางร่างกายเหมือนคนทั่วไป ไม่ใช่ไม่หิวไม่หนาวไม่ร้อนนะหนาวหนาวก็รู้จักว่าหนาวเหมือนกันร้อนก็รู้จักว่าร้อนเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าต้องไม่หนาวต้องไม่ร้อน นะต้องไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเนี่ยคนมันเรียกร้องสูงนะใครเป็นนักปฏิบัตินะมันจะเรียกร้องว่าห้ามโลภห้ามโกรธห้ามหลง ก็กูจะโกรธอ่ะมึงอย่าว่าอะไรกูนะ แต่มันต่างกับคนธรรมดานิดเดียว คนธรรมดาโกรธเนี่ยมันจะไปดูไอ้คนที่ทำให้โกรธ ของนักปฏิบัติโกรธเนี่ยเห็นว่าจิตกำลังโกรธมันต่างกันตรงนี้เท่านั้นแหละโกรธเป็น นะอยากดูอยากฟังอยากได้กลิ่นอยากได้รสอยากได้สัมผัสเป็น พอสัมผัสแล้วชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็เป็นนะ ไม่ใช่ไม่เป็นไม่ใช่พระอรหันต์นี่จิตจะได้มีแต่ความสุขสงบมีอุเบกขา ไม่ใช่พระอนาคานี่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะจะได้มายั่วใจไม่ได้ นะเรายังเป็นปุถุชนอยู่ เราก็เป็นปุถุชนอย่างที่มันเป็นจริงๆไม่ใช่เป็นปุถุชนแต่วางฟอร์มเป็นพระอรหันต์ วันๆนะนั่งนิ่งๆจะอยากดูอะไรก็ไม่ดู เดี๋ยวหาว่าโลภ ยิ้มก็ไม่ได้ ยิ้มก็ว่ามีโลภะ หน้าบึ้งก็ไม่ได้มีโทสะโอ๊ยพระอรหันต์ของเธอนี่ยากลำบากมากเลยนะ มันผิดมนุษย์มากเกินไป ยิ้มก็ไม่ได้ ยิ้มว่าโลภนะ ทำหน้าเฉยๆว่าเก๊กท่าวางฟอร์มเนอะไม่รู้จะทำยังไง ที่จริงไม่ได้ทำอะไรนะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น กระทั่งพระอรหันต์ก็ไม่วางฟอร์มนะ อย่างพระสารีบุตรเนี่ย ท่านเคยเป็นลิง500 ชาติกิริยาท่าทางท่าน ยังหลุกหลิกหลุกหลิกอยู่ไม่ได้เรียบร้อยตลอดเวลานะ เวลาอยู่ใน ชุมชนอะไรท่านก็เรียบร้อยตามมารยาทสังคม เวลาอยู่ตามธรรมชาติของท่านท่านก็เป็นธรรมชาติของท่าน นะเวลาจะหันซ้ายหันขวานี่หันเร็วนะ หันหมุนตัวรวดเร็วเลย คราวหนึ่งท่านจะ จาริกไปที่อื่นพวกพระในวัดก็มาเข้าแถวส่งท่าน ท่านก็เดินทักทายไป ทีละองค์ทีละองค์ นี่ท่านหมุนตัวเร็ว ชายผ้าท่านไปฟาดเอาพระองค์หนึ่งเข้า แล้วท่านไม่ได้ทักพระองค์นั้น นะคล้ายๆเดินมาแล้วจะถึงพระองค์นี้แล้วเกิดไปเห็นองค์ข้างหน้า โอ้กำลังมีธุระอยากคุยด้วยทีเดียวเดินพรวดไปนะหมุนตัวนิดเดียวชายผ้าไปถูกเขาเข้าเขาไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่าพระสารีบุตรตีเขา เนี่ย หาว่าพระสารีบุตรตี ทำไมท่านไปเอาผ้าไปถูกเขาได้ท่านต้องเคลื่อนไหวว่องไวใช่ไหมเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยค่อยๆเดิน3 วันยังไม่ได้ 2-3 ก้าวอย่างเงี้ยไม่ไปถูกใครหรอกนะ หรือท่านเดินไปเจอร่องน้ำ นะท่านไม่มาอยากข้าม ทำยังไงถึงจะข้ามนะ ไปหาไม้กระดานเที่ยวเดินหาไม้อีกชั่วโมงหนึ่งนะมาพาดแล้วก็ข้ามอย่างเงี้ยพระสารีบุตรไปเจอร่องน้ำนะกระโดดเลยนะ นั่นพระอรหันต์เนี่ยไม่วางฟอร์ม ไม่ได้วางฟอร์มเราอย่าไปวาดภาพอะไรที่ผิดธรรมชาติธรรมดาเกินไป พระอรหันต์นั่นแหละธรรมดาที่สุดเพราะไม่มีมารยาว่าจะต้องแกล้งทำให้คนนับถือ นะของเราเนี่ยมารยามาก จริงไหม เวลาเราเจอ แฟนเรา เราจะวางฟอร์มไหม เจอสามีเราวางฟอร์มไหมมีคนละฟอร์มนะ เจอลูกวางฟอร์มไหมตอนนี้ฉันเป็นแม่ต้องมีฟอร์มแบบนี้ เวลาเจอแม่ของตัวเองหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้มืออายุป๋าทั้ง50แล้วยังหนูไม่เลิกเลยนะ มีฟอร์มนะมีฟอร์มไปเรื่อยๆเจอลูกค้าเนี่ย ต้องวางฟอร์มอย่างนี้เจอเจ้านาย วางฟอร์มอย่างนี้ แม้มันวางฟอร์ม นะ เนี่ยเราค่อยๆดูนะอะไรที่แปลกปลอมขึ้นในกายคอยรู้สึก อะไรแปลกปลอมขึ้นในใจคอยรู้สึก เป็นคนธรรมดา เป็นคนธรรมดา ต่างกับคนธรรมดานิดเดียวตรงที่มีสติ มีอะไรเกิดขึ้นในร่างกายรู้สึกมีอะไรเกิดขึ้นในจิตใจรู้สึก ยากไปไหม ถ้าตรงนี้ยากก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะอันนี้ง่ายที่สุดแล้วนะ โกรธเป็นไหมโกรธเป็นไหม โกรธขึ้นมาทำไง รู้ว่าโกรธไหมจิตมีโทสะรู้ว่ามีโทสะเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนไว้ตรงๆเลย ไม่ใช่จิตมีโทสะรีบกำหนด โทสะ โทสะอะไรเงี้ยฟัง นะถ้าจริตนิสัยหลวงพ่อนะทนไม่ได้มารยาอย่างนั้นนะ เราเป็นพวกโทสะจริตนั่นแหละต้องรวดเร็วรุนแรงล้างผลาญนะ เวลาสู้กับกิเลสก็สู้รุนแรงนะสู้ดุเดือด ไม่มาอ้อยซอยอ้อยอิงปณีตนุ่มนวลอะไรเงี้ยนะ จริตนิสัยเป็นยังไงสู้อย่างนั้นแหละ ต่างกับคนธรรมดาตรงที่เรารู้ทันมีสติสติเป็นตัวรู้ทัน รู้ทันกายรู้ทันใจเรียกว่าสติปัฏฐาน สติปัฏฐานสี่นะ ก็รู้กายรู้ใจนั่นแหละ คอยรู้บ่อยๆอย่างตอนนี้ เณรหลายคนเริ่มใจฟุ้งซ่านแล้วนะ เริ่มหิว ความหิวเกิดขึ้นใจก็ดิ้นหลุกหลิกหลุกหลิกหลุกหลิก เนี่ยอย่างนี้ไหม ร่างกายเคลื่อนไหวไม่รู้ ร่างกายหิวนะก็ไม่รู้ว่าหิวนะถูกความหิวมันครอบงำใจไปเลย ถ้าหิวรู้ว่าหิวนะใจเป็นคนดูเห็นร่างกายหิวใจไม่ได้หิวด้วย ถ้าเป็นนักปฏิบัตินะร่างกายหิวใจสงบมีความสุขมันยังหิวอยู่มันยังไม่ได้กินเนี่ยมันก็หิวแล้วใช่ไหม เพื่อไม่ให้เณรทุกข์ร้อนมากไปนะทั้งแม่ชีน้อยด้วยไปกินข้าวได้แล้วไปนิมนต์